ถ้าไว้ชั้นธรรมดาได้3 วัน
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Malihom CA แคลิฟอร์เนียกันนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ เราจะพาไปกินเที่ยวที่ตลาดน้ำดอนหวายจังหวัดนครปฐม ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
อันนี้ปูตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
ตอนนี้ตัวเมีย เนี่ยตัวเมียเนี่ย ตัวเมียเขาจะนี่ตัวผู้จะเป็นแบบนี้นี่
ขึ้นชื่อว่าตลาดน้ำแล้วนะคะ มีอีกตลาดหนึ่งที่น่าไปและมีอาหารกินอร่อยๆมากมายหลากหลายเลยนะคะ ชื่อว่าตลาดน้ำดอนหวาย อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ คิดว่าทุกคนคงรู้จักกันนะคะ เวลาเปิดของที่นี่นะ ก็จันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงถึง 16 นาฬิกานะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดเร็วหน่อยนะคะ 7 โมงปิด 17 นาฬิกานะคะทุกคน ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ห่างประมาณ 56 กิโลเมตรนะคะ ถ้าขับรถก็ประมาณ 40 นาทีนะคะทุกคน และที่นี่ก็จะมีอาหารหลากหลายเลยนะคะ หลากหลายแล้วก็ราคาย่อมเยา อาหารน่ากินมากๆทั้งของคาวหวานนะคะ ดูตามคลิปนะคะ ถ้าใครไปแล้วคิดว่าหมดเนื้อหมดตัวแน่ๆค่ะ เพราะอาหารน่าอร่อยมากๆ นี่เห็นไหมคะ ลูกชิ้นปิ้งยังน่ากินเลย ลูกชิ้นปิ้งหมูนะ แล้วก็มีอะไรหลายอย่างอีกมากมายนะคะ ฟ้องด้วยภาพวิดีโอนะคะ ก็ลองชมวิดีโอกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจะเพลิดเพลินกับอาหารที่ตลาดน้ำดอนหวายค่ะ แนะนำนักท่องเที่ยวและคนไทยไปที่ตลาดดอนหวายนะคะ จะได้อาหารอร่อยๆกลับมาค่ะ
รับอะไรดีคะ
ถ่ายในนี้เลยเนี่ยสวย ถ่ายในเนี้ย
กล่องร้อยเลย
ใบบัว
ขนมมันค่ะพี่สามกล่องสุดท้ายแล้วจ้าขนมมันจ้าอร่อยอยู่ตรงนี้กันเลยค่ะ
จ้าอร่อยที่สุดกันเลย โปรต้อนรับตรุษจีนแถมฟรีหนึ่งกล่องเลยจ้ะพี่จ๋าใครมาตอน
โอ้ทำสดๆเลย เก็บนานได้นานไหมคะ
ฟิตอยู่ได้เป็นเดือนพี่
ถ้าเราฟิตก็เป็นเดือน
ใช่ครับถ้าฟิตมันจะอยู่ได้นาน
มันก็
3 วันพี่ ถ้าไว้ชั้นธรรมดาได้3 วัน
อันนี้จะลงทอดเลยไหม
เปล่าครับ อันนี้ต้องไปมัดแล้วก็ไปนึ่งก่อน
อ๋อมัดนึ่งก่อน
ใช่ครับ ต้องมัดให้เป็นลูกอ่ะแต่อันนี้คือจะเป็นเนื้อนี้จะเป็นเนื้ออก แต่ถ้าตรงนี้จะเป็นก้อน
ก้อน
ครับผม
ทอดไหมคะ
ทอดไหมครับ
ใหญ่น่ากิน
ล้างเลยจ้าในโอรอน
ของเม็กซิโกก็มีแนวนี้เลย
ลูกกระบัง
ขายยังไงคะ
โอ้ย
ป้าไหม250
ไม่ได้นี่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ลูกใหญ่ตัวนี้
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ซื้อบ่อยซื้อทุกรอบเลย มะขามป้อมหมูยักษ์
ชิ้นหนึ่งครับคุณอร่อยจ้า ชิมได้
เก็บมามอง ทั้งหมดเลย อันนี้
อันนี้มีลูกทีละลูกอะไรเงี้ย ขอบคุณครับ
ชิมเลยครับ เดี๋ยวกระจายหยิบชิมได้เลยเพิ่งมาเมื่อกี้ครับ
อยากกินแต่ร้อนในอยู่
เอาเลยพี่ลูกสองลูกหยิบได้ไม่เป็นไร
ไข่เน่ารู้จักไหมไข่เน่า
ไข่เน่า
ดำ
ไข่เน่าผลไม้ชนิดหนึ่งที่อร่อยมากเลยค่ะ ไข่เน่าเราไปทานดูสิคะ เอาไปถูกไหมคะ
แต่แม่วันนั้นแม่เขาบอกว่าแม่เขาอยาก
แม่บอกแม่
กินก็ได้
นี่มีอีกเหรอมีน้องคนนี้อีกเหรอ3,100เนี่ยจ้า ได้หมดเลย
ดูเขาทำ
100 บาท ขอบคุณครับ353 ห่อ100 30 100พี่น้ำตาล
แถวนั้นของกินเยอะแยะ
ที่น้ำเนืองไหม เอาไปกินไหม
แล้วนะพร้อมผักทานคู่กับผักอร่อย
ได้เยอะเลย
อร่อยค่ะทานได้เลยนะแหนมเนืองไหมจ้าอร่อยเลย ห่อแล้วค่ะอันนี้ห่อแล้วทานได้เลย
ตรงไปทางนู้นเหรอ ขวามือเหรอ
เที่ยวไหนดีครับ
อะไรลูกอะไรลูก
ถึงแล้ว
จ้า
ใช่นะคะดูก่อนเลยที่ร้อนๆเลยค่ะ25 บาท
ข้าวเหนียวไหมพี่
ใหม่ๆค่ะ
ไปก่อนเดี๋ยว
ใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ ใส่น้ำให้ไม่ติดอ่ะ เส้นไม่ติดถ้าใส่น้ำ เลิศมาก เลิศมากคือได้ถ่าย สวยงาม สวยงาม
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดโปรดของเรานะคะ ที่เราชอบมากๆเลย เพราะว่ามีอาหารอร่อยๆเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนลองหาเวลาว่างไปที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ แล้วทุกคนจะไม่ผิดหวังกับอาหารที่นี่เลยค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากคลิปฝากช่องกับทุกคนด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Malihom CA แคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ bye bye